สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกุ๊กสองสี่หก tarot นะคะ ซึ่งคลิปนี้จะเป็นคลิปประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของชาวราศีตุลนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมถึง สิบห้า พฤศจิกายนนะคะ และท่านที่มีลัคนาอยู่ที่ราศีตุลตามเกณฑ์การแบ่งของปฏิทินไทย ก็สามารถรับชมได้เช่นเดียวกันนะคะ การพยากรณ์ครั้งนี้เป็นการพยากรณ์โดยภาพรวมใหญ่นะคะ ไม่ได้เจาะจงดวงท่านใดท่านหนึ่ง ถ้าฟังแล้วดีต่อใจก็น้อมรับไว้มาเป็นแนวทางนะคะ ถ้าฟังแล้วไม่ถูกจริตไม่ถูกใจก็อย่าไปถือสาหาความนะคะ ถือว่าฟังแล้วก็ผ่านไปนะคะ เราจะมาดูกันเลยนะคะว่าชาวราศีตุลในเดือนตุลาคมนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ได้โปรด ชี้แนะทางให้กับชาวราศีตุลในเดือนตุลาคมนี้ด้วยนะคะ ชาวราศีตุลจะเป็นอย่างไรบ้างค่ะ มาดูไพ่กันแรกใบแรกกันเลยนะคะ โอ้ ไพ่สองถ้วยนะคะ ชาวราศีตุลช่วงนี้แฮปปี้มากนะคะ อ่า เจ็ดไม้เท้า เอ้ย หกไม้เท้า มีทั้งชัยชนะแล้วก็มีทั้งการรื่นรมยินดีในเรื่องของการฉลองกับคนรัก หรือมีการเข้าอกเข้าใจอะไรกันมากขึ้นนะคะ สามไม้เท้าการงานดีมากนะคะ การงานดีมาก ราชินีถือเหรียญนะคะ โอ้ สุดยอดมากเลยนะคะ เป็นดวงที่เพียบพร้อมทั้งทางด้านความรัก การงานแล้วก็การเงินนะคะ ในเดือนตุลาคมนี้ค่อนข้างแฮปปี้ แต่ว่าเป็นคนที่ผูกรัดตัวเองไว้กับ เอ่อ กับปัญหามากเกินไปนะคะ บางสิ่งบางอย่างที่เราไม่ควรเอามายึดติดกับตัวเราเอง ทำตัวให้มีความสุขอยู่เสมอ คุณจะผ่านไปได้นะคะ ในตำแหน่งที่เขาอยู่ไม่ใช่ตำแหน่งที่ เอ่อ เป็นเหตุการณ์ร้ายแรงนะคะ เก้าดาบ แต่มันเป็นเหตุการณ์ที่คุณคิดวกวนอยู่กับปัญหาเดิมๆ คุณอยู่กับสิ่งเก่าๆที่ มันเหมือนกับมันเคยเจอปัญหามาแล้ว แล้วคุณก็ เอ่อ นำตัวเองออกไม่พ้นจากจุดที่คุณเป็นอยู่ คิดวกวนวนไปวนมา ทั้งๆที่จริงๆแล้วชีวิตคุณสุดแสนจะดีนะคะ The Empress นะคะ อืม ไพ่ ออกมาดีมากๆนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เอ่อ แนะนำคุณในทิศทางที่ดีและเกณฑ์ชะตาของชาวราศีตุลก็ดีด้วยนะคะ ช่วงเดือนตุลาคมนี้ชาวราศีตุลจะมีเสน่ห์มากนะคะ จะเป็นคนเตรียม ถ้าเป็นผู้หญิงก็เป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์ ใน ในสัญลักษณ์ของไพ่ของ เอ่อ The High Priestess หมายถึงผู้หญิงที่มีรูปร่างสวย หน้าตาสวยชอบแต่งตัว มีความฉลาดนะคะ มีความฉลาดหลักแหลม แล้วก็สามารถที่จะ ทำให้ผู้ชายเนี่ยหรือว่า เอ่อใครที่เข้ามาคุยด้วยเนี่ยหลงรักนะคะติดเสน่ห์ได้นะคะแต่ว่า ในตำแหน่งที่เขาขึ้นมานี้ไม่ว่าเราจะเป็นผู้หญิงที่ อืมใครมองว่าสวยหรือไม่สวยแต่ในเดือนตุลาคมนี้เราจะเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์นะคะทุกคนที่เกิดในเดือนเอ่อ ในในราศีตุลในเดือนตุลาคมนี้จะมีเสน่ห์อย่างแรงนะคะทำให้คู่รักนะคะที่เคยอาจจะเคยห่างเหินกันมาก่อนหน้านี้หรือว่าเกิดความไม่เข้าใจเกิดการพูดจากันเอ่อแบบไม่รู้เรื่องแต่ในเดือนตุลาคมนี้เหมือนกับเขาจะกลับมาให้ความดูแลให้ความสนใจกับเอ่อ คนรักนะคะกับ ผู้หญิงกับเอ่อคนที่เขาคิดว่าเป็นผู้หญิงของเขาอะนะคะเขาจะหันกลับมาดูแลและในเรื่องของการงานของชาวราศีตุลก็ค่อนข้างที่จะเติบโตไปได้ไวมากนะคะมีโอกาสที่จะท่องในโลกออนไลน์มีโอกาสที่จะท่องโลกกว้างมากขึ้นนะคะมีทางเลือกเยอะมากนะคะเริ่มมีความมั่นคงและชาวราศีตุลยังทำเงินได้ดีด้วยนะคะมีทางเข้าของการเงินมาในหลายทิศทางนะคะไม่ว่าคุณจะจับจะทำหรือคิดอะไรก็ตามในช่วงเดือนตุลาคมนี้ ถ้าเกี่ยวกับงานและเงินแล้วคุณจะฉลุยเลยนะคะมีช่องทางการได้เงินมาสิ่งที่คุณกำลังต่อสู้เพื่อให้ได้รับมาสิ่งที่คุณกำลังต่อสู้เพื่อชัยชนะคุณจะได้รับชัยชนะนั้นนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินหรือคนรัก ในเดือนนี้ The Empress บอกว่าชาวราศีตุลพร้อมแล้วนะคะที่จะมีครอบครัวที่มั่นคงมั่งคั่งนะคะถึงแม้ว่าความมั่งคั่งของแต่ละคนไม่เท่ากันแต่ในเดือนตุลาคมนี้ชาวราศีตุลจะมีความสุข นะคะจะมีความสุขผ่านพ้นอุปสรรคปัญหานานับประการถ้าคุณทิ้งความทุกข์ที่มันอยู่ในใจที่มันสะสมที่คุณเครียดนะคะซึ่งมันเป็นปัญหาเก่าๆปัญหาที่มันเอ่อไม่เคยจบสิ้นไปจากหัวใจคุณเลยอะไม่เคยออกไปจาก สมองคุณเลยถ้าคุณสามารถทิ้งมันได้คุณจะหลุดได้มีไพ่ใบนี้ใบเดียวที่ทำให้ชาวราศีตุล เดินไปไหนแล้วมีความทุกข์ไปอยู่ตรงไหนคุณก็สุขได้ไม่จริงเพราะความทุกข์เก่าๆมันสะสมอยู่ในใจมันเป็น toxic มากในใจคุณถ้าคุณไม่ฮิวตัวเองนะคะคุณไม่เยียวยาตัวเองคุณไม่ให้อภัยตัวเองและไม่ให้อภัยคนที่เกี่ยวข้องคุณจะมีความสุขไม่ได้นะคะ ทั้งๆที่ความสุขมันอยู่รายล้อมตัวคุณมากแต่คุณยัง ยังเพิกเฉยกับความสุขนั้นคุณยังไม่ยินดีนะคะ คุณยังไม่ยินดีกับตัวเองนะคะคุณจะต้องปล่อยวางในสิ่งที่มันจบไปแล้วนะคะมันจบไปแล้วคุณต้องยอมปล่อย อย่าเอาอารมณ์อย่าเอาจิตใจไปฝักใฝ่อยู่กับสิ่งสิ่งนั้นเพียงสิ่งเดียวเพื่อที่จะทำให้ตัวเอง เดินช้าลง จริงๆคุณเดินปกติ แต่คุณก็สามารถที่จะสำเร็จและถึงเส้นชัยได้ง่ายๆ เพราะความสุขและการเงินรอคุณอยู่ข้างหน้านะคะ ความสำเร็จรอคุณอยู่ข้างหน้า ปลดปล่อยความทุกข์ที่มีในใจ ปลดปล่อยการโทษตัวเอง การโทษตัวเองว่าเป็นเพราะฉัน เป็นเพราะนู่น เป็นเพราะนี่ ถึงได้เป็นแบบนั้น ถึงได้เป็นแบบนี้ ทั้งๆที่มันจบไปแล้ว ก็ยังวกวนมันอยู่แบบนั้นนะคะ ปล่อยมันไปนะคะ ปล่อยปัญหาทุกสิ่งอย่างออกไปแล้วคุณก็จะพบกับความสุขที่แท้จริงนะคะ สำหรับชาวราศีตุลนะ Page of Swords นะคะ อืม คุณเลิกหลบปัญหาได้แล้วนะคะ ต่อสู้กับมันนะคะ ต่อสู้กับมัน เนี่ยมีแต่เงินขึ้นมาทั้งนั้นเลยนะคะ มีแต่เงินขึ้นมา เงินที่ลอยอยู่ในอากาศ เงินที่พร้อมที่จะเข้ากระเป๋าคุณ Ace of Pentacles เห็นไหมคะ มือยื่นออกมาจากอากาศ คุณสามารถที่จะทำเงินได้ในทุกอย่างที่คุณปรารถนา ไม่ว่าการงานการเงินสิ่งนั้นจะเป็นอะไร คุณสามารถที่จะสำเร็จได้ แล้วก็ยังมี Page of Pentacles Queen of Pentacles ไม่ว่าจะเป็นงานหรือเงินของคุณในช่วงเดือนตุลาคมนี้ มอบความสุข มอบความสำเร็จให้กับคุณทั้งนั้นเลย เพียงแค่คุณตั้งใจที่จะทำ แต่ถึงแม้ว่าจะมีเงินเข้ามา คุณก็ยังคงต้องระมัดระวังในการลงทุน การจับจ่ายใช้สอย มีเข้ามาก็จริงนะคะ แต่ก็ยังมีทางที่จะทำให้ต้องได้ใช้จ่ายอยู่ ยังไม่ถึงขั้นแบบเหลือเก็บมากๆ แต่ว่าก็มีความสุขได้ค่ะ มันทำให้คุณมีความสุขได้อย่างแน่นอน เพียงแค่คุณระมัดระวังการใช้จ่าย การลงทุนอะไรที่เป็นการลงทุนใหม่ๆ ที่คิดว่า เออ มันดีนะ มันทำได้แหละค่ะ ไม่ได้ห้ามว่าห้ามทำ แต่ศึกษาให้รอบคอบแล้วค่อยลงทุนนะคะ บางครั้งการคิดเยอะไปหรือการไม่คิดอะไรเลย มันก็ มันก็ทำให้เราไปไม่ถึงจุดหมายเหมือนกันนะคะ โอ้โห อัศวินถือถ้วย แบบว่ามีแต่ความสุข มีแต่ความปลื้มนะคะ เดือนนี้ชาวราศีตุลมีเสน่ห์มหาศาล เรื่องการเงินจบสุดท้ายแล้วของใบสุดท้ายของไพ่นั่นบอกว่าคุณเหลือกินเหลือเก็บนะคะ คุณเหลือกินเหลือเก็บถึกแต่คุณเพียงแค่ระมัดระวังการจ่ายหรือดูแลเรื่องของการเงินให้ดีขึ้น เมื่อมีเงินเข้ามาแล้วต้องรู้จักจัดสรรปันส่วนให้ดีเท่านั้นเองไม่ใช่เอ่อเข้ามาปุ๊บก็ใช้ปั๊บ เข้ามาปุ๊บก็ใช้ปั๊บด้วยความสุขที่คุณมี คุณก็กล้าที่จะใช้นะคะ กล้าที่จะใช้มันทำให้คุณอาจจะทำให้คุณติดขัดได้บ้างในช่วงช่วงปลายปลายเดือน แต่ถ้าคุณระมัดระวังนะคะ ในช่วงปลายเดือนนี้ต่อด้วยเดือนพฤศจิกาเลย คุณก็จะยังมีเงินพอที่จะจัดสรรได้นะคะ และแบ่งปันกับ คนที่คุณพึงพอใจที่จะให้นะคะ อย่าลืมว่าช่วงนี้เสน่ห์ชาวราศีตุลมาแรงมากนะคะ ถ้าท่านใดที่มีคนรักอยู่แล้วนะคะ คนรักก็จะ เขาเรียกว่าจะให้ความโรแมนติกนะคะ ให้ความร่วมฉลอง นะคะ แล้วก็จะช่วยให้คุณไปถึงจุดหมายได้ง่ายขึ้น ความเข้าอกเข้าใจในคนรักที่เคยห่างเหินหรือที่เคยพูดกันคำสองคำแล้วก็แยกกันไปคนละทางในเดือนนี้นะคะ ชาวราศีตุลกับคนรักจะเข้ามามี ความใกล้ชิดนะคะ และความเข้าใจกันมากขึ้นนะคะ พูดจาภาษาดอกไม้กันมากขึ้นนะคะ ไม่พูดจาภาษาอื่นแล้วนะคะ แล้วก็สิ่งใดที่ชาวราศีตุลกำลังลงมือทำเพื่อให้ได้เกิดผลงาน เพื่อให้ได้เกิดเม็ดเงิน สิ่งนั้นให้คุณทำต่อไปนะคะ ให้คุณพยายาม เอ่อ เราไม่ใช่ความพยายาม <coughs> ขอโทษค่ะ <coughs> เราไม่ใช้คำว่าพยายามนะคะ ลืมไปนะคะ เราทำไปเรื่อยๆ อย่างนี้แล้วกันนะคะ เราทำไปเรื่อยๆ ความสำเร็จรอคุณอยู่ข้างหน้านะคะ ความมีเสน่ห์ของคุณในเดือนตุลาคมนี้จะดึงทั้งผู้คน และ ดึงเม็ดเงินเข้ามาหาคุณได้อย่างง่ายดายนะคะ อะไรที่เป็นความทุกข์ อะไรที่คุณคิดว่ามันเป็นความทุกข์ แล้วก็เป็นความผิดของตัวคุณเอง ให้คุณยกโทษให้ตัวคุณ ให้คุณยกโทษให้กับคนที่ทำให้คุณรู้สึกเจ็บปวด แล้วคุณจะเดินหน้าได้อย่างดี คุณจะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น คุณเลิกที่จะ ปกปิดความในใจ คุณมีอะไรคุณก็พูดออกมา ถ้าคุณไม่กล้าพูดกับใคร ก็พูดกับตัวเองในกระจกนะคะ ให้ พยายามรักษาใจของตัวเราเอง ให้อภัยตัวเราที่เคยพลาดพลั้ง หรือให้อภัยคนอื่นที่เขาทำให้เราเจ็บช้ำน้ำใจนะคะ แล้วคุณจะผ่านจุดที่ ทำให้คุณ ติดขัดปัญหาต่างๆได้ เพราะในสมองของคุณคิดถึงแต่ปัญหา เพราะฉะนั้นในเดือนนี้นะคะ ชาวราศีตุลเตรียมรับทั้งความรัก การเงินการงานได้เลย ส่วนท่านใดที่เป็นโสดนะคะ ก็มีโอกาสที่จะพบรักนะคะ พบรักพบกับคนที่ใช่ พบกับคนที่สามารถดูใจกัน คุยกัน เข้าใจกันนะคะ และสามารถที่จะ ต่อยอดออกไปได้ เป็นความรักที่ให้ความเข้าใจ เป็นความรักที่สามารถที่จะสื่อสารกันลงตัว อยู่กันแล้วเจริญรุ่งเรืองนะคะ สร้างความเป็นครอบครัวได้เป็นปึกแผ่นนะคะ และมีความสุขในครอบครัวได้ ถ้าเกี่ยวกับการงานท่านใดที่ เอ่อกำลังรองานใหม่อยู่นะคะกำลังรองานใหม่หรือหรือลาออกจากงานเก่าแล้วไปสมัครที่ใหม่ ตอนนี้นะคะในช่วง หนึ่งถึงสอง เดือนตั้งแต่เดือนตุลาพฤศจิกา มีโอกาสที่จะได้รับงานใหม่นะคะ หรือถ้าคุณเพิ่งเริ่มทำอะไรใหม่ๆ คุณจะได้รับความสำเร็จจากงานนั้นๆนะคะ และความรื่นรมยินดีก็รอคุณอยู่นะคะ ไม่ต้องวิตกกังวลใดๆนะคะ คุณคนชาวราศีตุลนะคะ ในเดือนนี้ผ่านฉลุยนะคะ ผ่านฉลุย เดี๋ยวเราจะมาดูไพ่ Oracle กันนะคะ ว่าเขาจะแนะนำอะไรบ้าง โอ้โห Milk and Honey เขาบอกว่าชาวราศีตุลเดือนนี้เหมือนหนูตกถัง เอ่อ น้ำผึ้งนะคะ ความหมายก็คือคุณทำอะไรคุณก็ประสบความสำเร็จ เหมือนภาษาไทยก็เหมือนหนูตกถังข้าวสารอะไรประมาณนั้นนะคะ จะมีแต่เรื่องดีๆเข้ามา เรื่องที่หอมหวน เรื่องที่ชวนให้คุณมีความสุขนะคะ ในช่วง ในช่วงใครคาดหวังอะไรไว้จะได้รับ สิ่งสิ่งนั้นและความมั่นคงจะเกิดขึ้นกับชาวราศีตุลในเดือนตุลาคมนี้ ใครที่ตั้งเป้าหมายเอาไว้อยากจะซื้อบ้าน ซื้อรถ อยากมีเงินเก็บ หรืออยากได้งานอะไรที่เงินเดือนเท่าไหร่ คุณจะสมความปรารถนานะคะ หรือถ้าในทางกลับกัน ใครมีทรัพย์สิน อยากจะขายบ้าน ขายที่ดินนะคะ ที่ไม่จำเป็นต้องใช้แล้ว หรือไม่ได้ใช้ หรือ หรือจะไปซื้อที่ใหม่อะไรก็ตามนะคะคุณจะได้เงินก้อนนะคะ เป็นเงินก้อนโตนะคะ ที่จะสามารถไปสร้างปึกแผ่นได้นะคะ มีแต่ไพ่ดีๆตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะคะ อ่า คุณจะได้รับ คุณจะเอาชนะความกลัวเห็นไหมคะ ครั้งแรกที่คุณวิตกกังวลกับตัวเอง ตอนนี้คุณจะผ่านพ้นมันได้แล้วนะคะ คุณจะผ่านมันได้โดยง่ายนะคะ และคุณต้องเดินออกจากปัญหาด้วยตัวคุณเองนะคะ ปัญหาที่มีอยู่ไม่ได้มีอยู่ที่ใครเลย มีอยู่ที่คุณเท่านั้น ถ้าคุณเดินออกมาได้ คุณก็ ไม่มีอะไรที่จะต้องติดขัดอีกต่อไปแล้วนะคะ เลิกเศร้านะคะ เลิกเศร้า เลิกคิดมาก เลิกวิตกกังวล ความสุขรอชาวราศีตุลอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นแล้ว ความทุกข์อยู่ที่ใจคุณนะคะ ไม่ได้อยู่ที่อื่น ความสุขความสำเร็จรอคุณอยู่ข้างหน้าเพียงแค่คุณไขว่คว้ามันมาแค่นั้นเองนะคะ สำหรับชาวราศีตุลในเดือนตุลาคมนี้ โดยสรุปแล้ว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ในเกณฑ์ที่ดีถึงดีมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินหรือความรัก ก็ขออวยพรให้ชาวราศีตุลประสบกับความสุขและความสำเร็จนะคะ สวัสดีค่ะ